บุคคลทั้งหลายเจริญอานาปานสติกรรมฐานแล้ว ทำทำทำไป ลมก็ละเอียดเข้าละเอียดเข้า ตัวกำหนดตามไปตามไป ทีนี้ลมก็หายไปโดยไม่รู้ว่าไปข้างไหนเกิดรู้สึกตกอกตกใจ ถ้าเป็นเช่นนี้เกิดขึ้นจะทำไฉน
ปัญหาอย่างนี้ เขาก็มีอยู่ คือมันเคยมีแล้วก็อธิบายไว้ เราต้องรู้ต้นเหตุ ว่าอะไรเป็นเหตุให้บางครั้งเรารู้สึกว่าไม่รู้ลมหายใจหายไปไหนหมด มันเป็นความสับสน ที่เกี่ยวกับการควบคุมหรือบังคับ หมายความว่าเวลานั้นยังบังคับไม่ได้ยังไม่เข้ารูปยังก้าวก่ายยังสับสน ลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียดลมหายใจ ไม่ก็ไม่เป็นระเบียบ ที่การกำหนดก็ยังทำไม่ค่อยจะเป็น มันเป็นฟลุกเหมือนกับฟลุกบังเอิญ สติที่จะกำหนดมันก็น้อย ความรู้สึก ที่เกิดอยู่มันก็น้อย มันทำให้รู้สึก ผิดปกติแต่เราไม่รู้สึกว่าผิดปกติแต่มันผิดปกติ คือรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้หายใจหรือไม่มีลมหายใจ มันมีได้เหมือนกันเขาเขียนได้ชัดใน คำอธิบายอานาปานสติในอรรถกถา มันมีวิธีแก้ ตามสมควรแก่เหตุของมัน ถ้าแก้โดยวิธี ดื้อๆวิธี ทาง ตรงไปตรงมาไม่เกี่ยวกับสติปัญญาก็ตั้งต้นใหม่ ก็คือตั้งต้นทำใหม่หายใจให้แรงหายใจให้ยาวตั้งต้นทำใหม่ อย่าไปทำนั่นต่อ เพราะมันเดินไปจนฟลุกไปอยู่ในจุดที่ หลายๆอย่าง ไม่เป็นระเบียบ หรือหย่อนความสามารถจนกำหนดลมหายใจไม่ได้ รู้สึกเหมือนกับไม่หายใจ แก้กันง่ายๆแก้โดยทางร่างกายเนี่ยลุกขึ้นหายใจใหม่ให้ตั้งต้นให้หยาบให้แรงนี่แล้วก็ค่อยทำไปตามเดิมมันคงไม่ซ้ำรอย ที่ทางปัญญาเขาก็มีว่าไว้ว่าโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกให้ปลอบตัวเองว่าการที่เราคนเราจะไม่มีลมหายใจนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เรากำหนดไม่ได้นี่เพราะว่ามันมีอะไรที่ทำให้ไม่รู้สึกกำหนดที่แท้มันก็ยังต้องหายใจ เพราะว่าคนที่ไม่หายใจนั่นคือคนตายแล้วเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ตาย และเราก็ไม่ได้อยู่ในจตุตถฌาน นั้นเรา มันต้องมีการหายใจแน่แต่ว่าเรา กำลังกำหนดไม่ได้เพราะอะไรบางอย่าง มันไม่ทำหน้าที่ก็ได้ เมื่อคิดไปในรูปนี้พิจารณาไปในรูปนี้มันก็ค่อยๆเปลี่ยน ไปเข้ารูปเดิมคือลมหายใจเริ่มปรากฏการกำหนดก็ปรากฏ ก็มีเท่านี้ เรื่องปัญหานี้